ก็สวัสดีครับวันนี้ตามคำเรียกร้องนะครับ เข้ามาใหม่ครับคูโบต้าซันชาย L1 265 26 แรง 4 สูบครับ ตอนนี้ body ใหญ่ครับ ขับเคลื่อนนะครับ หนึ่งเป็นเพลาเดียวนะครับคันนี้ สภาพสวย สภาพเก่านอกครับเป็นย้ำนะครับว่าเป็นรถเก่านอกไม่เคยใช้งานในไทย ระบบไฟนะครับเดี๋ยวไล่จากระบบไฟไปก่อนนะครับ ระบบไฟเวทหน้านะครับมีให้นะครับ เวทหน้านะครับ เดิมๆสวยๆของตรงรุ่นนะครับติดให้ไปเลย ไฟทำงานติดครบทุกอย่าง ยางนะครับยางหน้านะครับ ยางใหม่นะครับคันนี้ เส้นต่างๆนะครับยังคมอยู่นะครับดอกยางบ้างยางครบนะครับคันนี้สวยๆชิ้นส่วน body รอบคันนะครับ body เดิมครับ นี่เดินเบาอยู่ที่ 1,000 รอบนะครับสวยๆเลย เครื่องเงียบ เดินเบานุ่มๆ ดูเบาะนะครับ อันนี้ก็ได้เบาะใหม่นะครับเปลี่ยนเบาะให้ใหม่ อันนี้ระบบไฟนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ ใช้งานได้ครบทุกอย่างนะครับ ชั่วโมงหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ขึ้นครบทุกอย่างนะครับ ขึ้นครบทุกอย่างนะครับรอบเครื่องนะครับอุณหภูมิความร้อน ให้ดูที่ชั่วโมงนะครับ อันนี้ชั่วโมงน้อยนะครับ มาดูท้ายกันบ้างครับ มาดูท้ายกันบ้าง ดอกยางนะครับยางหลังบ้างเต็มครับ PTO หมุนทำงานปกตินะครับ ท้ายเดิมสวยแห้งครับไม่เคยแกะ อันนี้ยกครับ ไฮดรอลิกยกขึ้นลงปกตินะครับ จุดต่อต่างๆนะครับไม่มีรอยรั่วรอยซึมนะครับ เป็นรถสภาพสวยครับสมบูรณ์ รอบคันนะครับสวยๆนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ชมนะ อันนี้ถ่ายคนเดียวก็จะถ่ายยากหน่อยนะครับ เป็นเครื่อง4สูบนะครับ เป็นเครื่อง K3 4สูบ เดินเบาเงียบๆนิ่มๆสวยๆนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ ไม่มีเสียงของลูกปืนแตก ไม่มีรอยรั่วของน้ำมันต่างๆนะครับ รถสภาพสวยนะครับ พร้อมใช้งาน ถ้าสนใจนะครับ โทรมาที่เบอร์โทร 088 767 6401 มาดูรถได้ที่ตำบลนายาว อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีครับ ขอบคุณครับ